ติดนะเนี่ย ดึงได้ไฟมี ลูกสวย เดี๋ยวใครจะเอาไปเล่นก็จะแถมมาดูกันว่าได้อะไรไปบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมคาบูติดให้ไปด้วย ถังผมเก็บมาได้ล้างให้เรียบร้อยนะครับ สายเดิมเป็นอย่างนี้เอาสายใหม่ไปด้วยนะครับ ก็ไปหัดเล่นกันดูนะครับสำหรับท่านที่อยากจะลองปั้น 260 น็อตจับถังนี่ผมติดไปให้ด้วยนะครับ กกคลายก็ ติดไปให้ด้วยนะ ไม่ได้ใช้ก็แบ่งกันไปปั้นเล่นๆฝึกนะครับ หลักร้อย เดี๋ยวลงราคาให้ไปจูนคาบูไปจูนไฟเอานะครับสำหรับท่านที่ รับไปต่อ ถังผมล้างให้เรียบร้อยเลย ครับผม อ๋อไอ้นี่อีกอันหนึ่ง ของเก่าอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่ เอาไปด้วย ต้องไปล้างคาบูเอาหน่อยนะครับคาบูแถม เอาไปลองเล่นกันดูนะครับผม เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูคร่าวๆติดนะเนี่ย ลูกนี้ต้องไปเช็คไฟเอาเองนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าระยะมันแค่ไหน เท่าที่ผมดูแล้วมันห่างๆที่มันติดมาตอนแรกนะ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ครับไปลองเล่นดูครับ